คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเราคืออาเซียนนะครับ โดยเฉพาะแฟนรายการตัวยงนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ยังติดตามรายการเราคืออาเซียนอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องของอาเซียนเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวใกล้ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรื่องของการทูตก็เป็นการทูตเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงวันนี้รายการเราคืออาเซียน หัวข้อที่สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ ติดต่อเชื่อมโยงกับประชาชน มีสองสาวนะครับ เป็นน้องที่กรมมาช่วยเป็นแขกรับเชิญของผมนะครับ แนะนำตัวนิดนึงเริ่มจากเขมก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะเขมฤทัยเขมรัตน์ค่ะนักการทูตชำนาญการระดับที่ปรึกษาค่ะตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สลกกรมอาเซียนค่ะ
ครับ สำนัก งานเลขานุการกรมนะครับของกรมอาเซียน
ขานุการกรมอาเซียนค่ะ
ค่ะ
อีกคนนึง
สวัสดีค่ะณัฐวดีสุธีรากุลนะคะ
ครับ
เป็นนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการค่ะ ก็ปฏิบัติงานอยู่ที่สำนักงานเลขานุการกรมกรมอาเซียนค่ะ
ครับผมน้องส้มหวาน
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้ก็มีน้องเขมน้องส้มหวานนะครับ เป็นแขกรับเชิญของพี่ออฟนะครับ คนเดิมที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็วันนี้ชื่อหัวข้อของ เรื่องที่เรามาคุยกันเนี่ย ฟังดูแล้วน่าสนใจมากห้องสมุดอาเซียน นะครับ ประชาชนชาวไทยหลายคนเนี่ยก็คงเข้าใจว่าอาเซียนเนี่ยมันมี เป็นแบรนด์แล้วล่ะนะฮะติด มานานมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่เราก้าวสู่ประชาคมอาเซียนปี 2015 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
2558
2558 ค่ะ
นานมาแล้ว <laughs> จะ10 ปีแล้ว
ใช
ใช
นะค่รั่บ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่ากระแสอาเซียนเนี่ยเป็นกระแสหลักเลยนะครับ แล้วเรื่องของการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องที่กรมอาเซียนทำงานอย่างหนักในการเสริมสร้างความตระหนักรู้สู่สาธารณชนในวงกว้างนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในส่วนของสลกนะที่เขมใช้คำย่อก็คือสำนักงานเลขานุการกรมเนี่ยเป็นหัวจักรสำคัญเป็นคนที่ทำงานสำคัญเลยของกรมอาเซียนเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ่า ค่ะ
นะก็อยากจะให้เกริ่นนิดนึงว่าเรื่องของให้เขมก่อนดีไหม
ค่ะ
เรื่องของโครงการต่างๆ หรือว่ากิจกรรมสิ่งที่เราดำเนินการนะครับในเรื่องของการเสริมสร้างความตระหนักรู้สู่ประชาชนนะครับให้มีความเข้าใจมีความรู้จักอาเซียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาตั้งแต่เขมมาทำงานก็ได้ หรือว่าเรื่องที่เขมพอจะทราบเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมที่นี่
ค่ะก็ จริงๆกรมอาเซียนนะคะก็จะมีอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการเป็นสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาตินะคะก็ภารกิจที่สำคัญของเราอย่างหนึ่งก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนให้กับประชาชนทั่วไป
ครับ อืม ครับ
สาธารณชนในวงกว้างนะคะ
ครับ
ที่ผ่านมาเราก็ มีกิจกรรมนะคะซึ่งเราดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องอยู่หลายกิจกรรมนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินโครงการห้องสมุดอาเซียนนะคะ
อืม ครับผม
อันนี้ก็เป็นโครงการ หลักของเรานะคะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมซึ่งจัดอยู่เป็นประจำอย่างเช่นกิจกรรม อาเซียน Day นะคะซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองวันครบรอบการก่อตั้งอาเซียนนะคะ
ทุกๆปีก็คือ 8 สิงหาคม
ทุกๆปี ใช่ค่ะวันที่ 8 สิงหาคม
นะครับเป็นประจำ
ค่ะแล้วก็จะมีกิจกรรมในลักษณะการทำ อาเซียนสัญจรนะคะแล้วก็การจัดงานสัมมนาวิชาการซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ปรับรูปแบบให้มีทั้งในลักษณะของ
อืม ออนไลน์ออฟไลน์
ออนไลน์กับออฟไลน์ด้วยนะคะก็เปิดโอกาสให้สามารถรับฟังผ่านทาง
อ่า
Facebook Live ได้ด้วยนะคะของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เราก็มี
ครับผม ครับ
อาเซียนสัญจรซึ่ง
อืม
ในช่วงโควิดนะคะเราก็ได้
เสียดายใช่
ร้างราไปนะคะ
ครับผม
ด้วยข้อจำกัดของสถานการณ์
คือสัญจรเนี่ย มันมีอีกงานหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศถือโอกาสพูด ออกไปนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับก็คือกงสุลสัญจรนะครับถ้าเราพูดถึงกรมการกงสุลเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยใกล้ชิดประชาชนแน่นอนนะในเรื่องของงานกงสุล
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองดูแลผลประโยชน์ของคนไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรื่องของงานวีซ่านะครับสำหรับชาวต่างประเทศ เรื่องของงานนิติกรรับรองเอกสารอะไรต่างๆ ที่เวลาเราจะต้องทำธุรกรรมนะครับหรือติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเนี่ยมันมีความจำเป็น ซึ่งกรมการกงสุลเนี่ยใกล้ชิดประชาชนเป็นงานบริการอย่างแท้จริง แต่ว่าอาเซียนสัญจรเนี่ยเราเชิงเลียนแบบนิดหนึ่งนะฮะว่าเราต้องไป เราต้องออก เราต้องเข้าถึง
เราไป พบตามพื้นที่ต่างๆ
ใช่นะฮะคือสื่อเนี้ยนะฮะรายการเราคืออาเซียนเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะเข้าสู่ประชาชนได้นะครับให้คนได้รู้จักอาเซียนมากขึ้นเนี่ยแต่ว่าถ้าเราไม่สัญจรหรือว่าไปเนี่ยมันก็จะไม่เห็นนะฮะเราต้องไปเจอกันนะครับอย่า
ไปเจอหน้าเจอตาทำความรู้จัก
ใช่ถูกต้องแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันด้วยนะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่พอพูดถึง โครงการห้องสมุดเกินๆเนี่ยก็คือว่าส่วนใหญ่เราก็แน่นอนจัดที่โรงเรียนเพราะห้องสมุดอาเซียนเราจะเป็น1โรงเรียน1ห้องสมุดประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วเราจะทำให้ครบทั่วประเทศไทยเดี๋ยวคงจะเล่าให้ฟังในรายละเอียดนะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะมีกิจกรรมที่จะไปพบปะกับครูอาจารย์แล้วก็
น้องๆ
น้องๆ
สำคัญที่สุด
นักเรียน
นักเรียน
อันนี้สำคัญที่สุดเลยคือเยาวชนซึ่งเป็นอนาคตนะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะรู้ว่าอาเซียนคืออะไรเข้าใจอาเซียนมากขึ้นนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญหลักๆเลยของการเสริมสร้างความตระหนักรู้ในฐานะที่เราเป็นสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับทีนี้ในเรื่องของงานห้องสมุด อาเซียนที่ผ่านมา พี่ผ่าน ไอ้วาระของการที่ไปดูแลเรื่องนี้โดยตรงมานานแล้วนะครับอยากถาม น้องส้มหวานละกัน
ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยสถานะล่าสุดของการที่เราจะ ดำเนินการเรื่องของห้องสมุดอาเซียนเป็นยังไงบ้างเข้าใจว่ามีเอกสารมาประมาณ1,000 กว่าหน้านะครับวันนี้
เพื่อเป็นข้อมูลนะคะก็คือตอนนี้ค่ะเราเปิดไปแล้วเนี่ยห้องสมุดอาเซียนของเรานะคะ69แห่งใน69จังหวัด
ครับผม ครับ
แล้วก็ในปีงบประมาณปี2566เนี่ยเราก็ตั้งใจจะเปิด อีก2จังหวัดนะคะ
ครับผม
ก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากจะเปิดให้ครบทั้ง77จังหวัด
ตอนนี้ประเทศไทยมี77จังหวัดใช่ไหม
77
77ใช่ไหมคะ
เราเปิดไปแล้ว69แห่งเราเหลืออีก 8แห่ง
ใช่ เหลืออีก8 แห่ง
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ เราต้องการทำให้ อย่างที่เกริ่นกันมาเมื่อกี้เลยเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งความแข็งแรงของเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
ใน องค์ในโรงเรียนระหว่างโรงเรียนกับกรมหรือว่า กับอาเซียนให้น้องๆเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจตระหนักรู้
อืม
อาเซียนมากขึ้น
ครับผม
เราก็จะเลือกโรงเรียนหรือว่า แต่ละในโรงเรียนแต่ละจังหวัดอะค่ะด้วยดูความเหมาะสมว่า
ครับ
น้องๆแต่ละโรงเรียนเนี่ย ปริมาณโรงเรียนหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดหรือโรงเรียนใหญ่ๆเราดูที่โรงเรียนที่มีความเหมาะสมที่สามารถ
ครับ
จะดูแลเป็นที่ตั้งของห้องสมุดอาเซียนของเรา
ดูแลห้อง ใช่
ครับผม
ได้
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดน้องส้มหวานก็ได้ไปมาจังหวัดอะไรนะ
ถ้าเป็นของปี 2565เนี่ยค่ะเป็น
ครับ
3 จังหวัดนะคะชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง
ครับ
แล้วก็
เดี๋ยวให้มาเล่าให้ฟังว่าเวลาเราไปกิจกรรมเนี่ยมันเป็นยังไง
ประทับใจมากเพราะว่าได้ไปร่วมพิธีเปิดเนี่ยมา2ปีแต่ละปีก็จะได้เห็นเด็กๆหลากหลายแต่ละโรงเรียนแต่ละอำเภอมีความแตกต่างแล้วคือน้องๆให้ความสนใจ
อืม อืม อืม
มันทำให้คนทำหรือว่าทำให้พี่ๆที่ไปอะค่ะหรือผู้ใหญ่ที่ไปเนี่ย
ครับ
ชื่นใจมากๆที่ว่า ห้องสมุดที่เราทำหรือโครงการที่เราตั้งใจเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับเด็กๆมากๆจริงๆน้องๆทุกคนแบบ
ใช่แล้วเขาก็ยอมรับว่าอาเซียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่ น้องๆให้ความสนใจอย่างมากแล้วต้องขอบคุณบุคลากรผู้บริหารของโรงเรียนแต่ละโรงเรียนด้วยที่ได้รับไปแล้วเนี่ยให้การตอบรับอย่างดีแล้วก็สานต่อห้องสมุดนั้นๆอย่างน่ารักมาก
ครับ อืม ครับเดี๋ยวให้เล่าให้ฟังในกิจกรรมรายละเอียดต่างๆแต่ตอนนี้เดี๋ยวถามเข็มนิดนึงว่าโครงการนี้มันเริ่มมานานแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เห็นเข็มพูดถึงเรื่องของโครงการต่างๆกิจกรรมต่างๆของสำนักงานเลขานุการกรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสริมสร้างความตระหนักรู้แต่ห้องสมุดอาเซียนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปีไหน
ค่ะ สมุด โครงการห้องสมุดอาเซียนนะคะจริงๆเริ่มตั้งแต่ปี 2557 เลยค่ะก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนใช่ค่ะ
เป็นประชา คมอ๋อ ก็คงเป็นเพราะว่าเรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างที่เราเกริ่นมาตอนต้นรายการนะเนาะ
ใช่ ค่ะ
เราก็คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีโครงการที่ดี
ใช่ค่ะคือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนนะคะโดยเฉพาะเยาวชนที่จะ
นะฮะ ครับ อืม
เข้าใจเกี่ยวกับอาเซียนก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่เป็นการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนค่ะ
ครับ ครับผมก็2557ปีนี้2000
2565 แล้วใช่
อืม ก็8ปี
8 ปี
เกือบจะครบทั้งประเทศแล้วคิดว่า10ปีนี้น่าจะครบนะ77ประเทศเอ้ยไม่ใช่จังหวัด
ด้วยความหวัง 77 จังหวัดด้วยความหวังว่าจะครบ
ครับผมเออ ทีนี้ในส่วนของโครงการโดยรวมเนี่ย ในหลักการแล้วเนี่ยเราไปสร้างห้องสมุดเนี่ยเราก็อาจจะต้องช่วงนี้ประหยัดหน่อยนะฮะแต่ว่าห้องสมุดเนี่ยมันก็ต้องมีครบครันใช่ไหมครับในส่วนของรายละเอียดขององค์ประกอบของ
อ่าใช่ ห้องสมุด
ห้องสมุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอ่ยเผื่อจะได้เห็นภาพเวลาคนที่เล่า
ค่ะ ก็ อ่า ก็คือห้องสมุดอาเซียนของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วย บอร์ดนิทรรศการเกี่ยวกับอาเซียนซึ่งก็จะเป็นบอร์ดไม้ขนาดใหญ่นะคะ
ครับ อืม
มีข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับอาเซียน ความประวัติความเป็นมาประเทศสมาชิกแล้วก็หลักๆก็คือ เสาสามเสาของอาเซียนค่ะซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนแล้วเราก็จะมี
อืม ครับผม ครับ
หนังสือสื่อการเรียนการสอนนะคะ
อืม แน่นอนห้องสมุดต้องมี
แน่นอนอ่ะซึ่งจะครอบคลุมทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ภาษาวัฒนธรรมแล้วก็ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน
ครับ อืม
ในมิติต่างๆนะคะ
แล้วมีหนังสืออื่นๆไหมนอกเหนือจากหนังสือเกี่ยวกับอาเซียนโดยตรง
มีค่ะเพราะว่าเรา ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการ กระตุ้นให้เยาวชนเราเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษมากขึ้นก็จะมีหนังสือ
อ่าอันเนี้ยเนี่ย
ที่เสริมทักษะภาษาอังกฤษซึ่งเหมาะสำหรับโรงเรียน
ครับ
target ของเราก็คือพวกระดับประถมศึกษามัธยมศึกษา
ครับ
ค่ะก็จะกระตุ้นให้น้องๆซึ่งอยู่ในทุกๆพื้นที่ของประเทศไทยสนใจที่จะเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาราชการของอาเซียนใช่ไหมคะ
ครับ เป็น working language
เป็น working language ของเรา
นะฮะถ้าไปอ่านอาเซียน Charter หรือกฎบัตรอาเซียนระบุไว้ชัดเจน
ใช่
นะครับว่าภาษาอังกฤษคือ
ค่ะ
working language ของอาเซียน แล้วก็เรื่องของทักษะต่างๆด้วยใช่ไหมครับเข้าใจว่ามีอย่างสื่อการเรียนหรือว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เราเอาไปใส่ไว้ในห้องสมุดเนี่ยก็มีอุปกรณ์ทางคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆด้วย
ใช่เราให้คอมพิวเตอร์ด้วยแล้วก็ก็จะมีจอ touch screen สำหรับเป็นเกมที่สามารถมี interaction ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็พร้อมกับอะไรนะคะอุปกรณ์ในห้องสมุดโต๊ะเก้าอี้ที่มีสีสันสวยงาม
อืมอืม แน่นอนต้องดึงดูด
เพื่อ
อ่า
ให้
ดึงดูด
ต้องดึงดูด
เด็กเข้า
ดึงดูดเข้าไป
เด็กๆนิดนึง
ห้องสมุด ไม่ใช่ว่าเปิดห้องสมุดแล้วเด็กไม่อยากเข้าหรือกลัว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นห้องสมุดอาเซียนก็ต้องเป็นที่ที่ เรียกว่าเป็นมิตรต่อเยาวชนนะครับเป็นเด็กโรงเรียนที่ไปเป็นโรงเรียนประถมมัธยมหรือว่าเราไม่ได้แบ่ง
เอ่อ
ส่วนใหญ่
จริงๆเป้าหมายของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งประถมศึกษาแล้วก็มัธยมศึกษาค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นโรงเรียนในจังหวัดต่างๆที่เรา
ใน ใช่ค่ะ
พิจารณาคัดเลือกด้วยนะครับเพราะว่า ก็คงต้องให้สอดรับกับความต้องการของโรงเรียนต่างๆและเข้าใจว่าถึงแม้ว่าห้องสมุดอาเซียนไปตั้งอยู่ที่โรงเรียนหนึ่งเนี่ยแต่สามารถให้โรงเรียนอื่นๆมาใช้ได้
อ๋อใช่ค่ะพี่ออฟเพราะว่านี่คือเป้าหมายหลักของเราเลยก็คือเราพยายามที่จะ
อืม ครับ
สรรหาโรงเรียนที่ พร้อมที่จะเปิดกว้างในการใช้ห้องสมุดอาเซียน
เปิดรับเนอะอืม
ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะสำหรับนักเรียนแล้วก็อาจารย์ในโรงเรียนเท่านั้นชุมชนในพื้นที่นะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าโรงเรียนใกล้เคียงอาจจะอยากมาจัดกิจกรรมหรือใช้พื้นที่ห้องสมุดอาเซียนจัดกิจกรรมเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ย
อืม ครับ
เราก็มีความยินดีคือโรงเรียนไหนที่พร้อมที่จะเปิดกว้างเปิดรับเนี่ยเราจะพิจารณาเป็นพิเศษเพราะว่า
อืม ครับ
เราอยากให้ห้องสมุดอาเซียนเนี่ยมันมีเนื่องจากมันมีแค่ในหนึ่งจังหวัดจะมีแค่ที่เดียว
คือมันเป็นห้องสมุดของจังหวัดนะ
ที่เดียวใช่
ใช่เราก็อยากให้มีแบบทุกคนสามารถเข้ามาใช้ห้องสมุดอาเซียนได้ค่ะ
นะ น่ารักมากคือตอนที่สมัยที่พี่ คลุกคลีกับเรื่องนี้โดยตรงนะแล้วก็ได้มีโอกาสไปอาเซียนสัญจรไปพิธีเปิดห้องสมุดได้เห็นห้องสมุดเยี่ยมชมโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ประทับใจมากๆพอเราพูดถึงเรื่องภาษาเนี่ยยกตัวอย่าง น้องๆก็จะมาแสดงความสามารถ
อืม
นะครับเดี๋ยวให้น้องส้มหวานเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วที่น่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือหลายๆโรงเรียนเนี่ย มีความสามารถในการที่จะให้น้องๆมาแสดงความสามารถไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษ
อืม
มีภาษานอกเหนือภาษาอังกฤษด้วย
เออเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะ
จริงๆค่ะ
ในโรงเรียนหรือว่าจังหวัด ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ที่ติดกับชายแดน
อ่า
นะฮะซึ่งโรงเรียนเหล่านี้ถือว่า บางทีเราใช้คำว่า buffer school นะแต่ฟังดูมันเหมือนกับแบบจะไปออกรบหรือเป็นกลยุทธ์อะไรบางอย่างนะฮะแต่มันเป็นโรงเรียนที่เรียกได้ว่า เราอะอาจจะคิดว่า ไม่ ห่างไกลนะ หรือว่าไม่ได้มีความพร้อมนะฮะแต่ปรากฏว่าโรงเรียนตามแนวชายแดนหรือในจังหวัดชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมีความพร้อมมากๆและนักเรียนเนี่ยมีความสามารถมากๆด้วยนะเรื่องของภาษาต่างประเทศ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะภาษาเพื่อนบ้านเราอายเลยเราอยู่กรมอาเซียนเนี่ยเราอายมากๆนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยเก่งมากใช่ใช่
หลายๆครั้งไปเราเสริมไหล
ใช่จริง
นะครับแล้วเขาสามารถพูดคือครูบาอาจารย์เนี่ยคงจะ สอนแล้วก็เทรนมาอย่างดีนะครับน้องๆเนี่ยสามารถมีความมั่นใจในการพูดสื่อสารอะไรต่างๆได้นะฮะอันนี้พูดในฐานะที่เคยทำมาสักพักหนึ่งแล้ว
สื่อสาร
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเอาคนที่เพิ่งไปมานะมาเล่าให้ฟังหลังจากพักเบรกนะครับว่า กิจกรรมเวลาที่เราไปงานเปิดห้องสมุดอาเซียนเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ให้เห็นภาพเลยว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเราไปด้วยคณะเล็กๆของเราเนี่ยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอย่างไรและมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวพักเบรกสักครู่นะครับแล้วกลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องห้องสมุดอาเซียนครับ
กว่า 33 ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่ เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากัน และปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆกับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่นเพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน
ครับกลับมากับรายการเราคืออาเซียนในคลิปนี้นะครับในเรื่องของการ ทำโครงการเรื่องห้องสมุดอาเซียนนะครับเพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้โดยเฉพาะในหมู่ของเยาวชนนะต้องบอกนิดหนึ่งว่า ห้องสมุดอาเซียนเป็นโครงการที่ตั้งแต่ปี 2557 เนี่ย ผู้ใหญ่ ของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับแล้วเข้าใจว่าถ้าท่านว่างท่านสะดวกเนี่ยท่านไปด้วยตลอดนะครับก็จะมีการที่ผู้ใหญ่ตั้งแต่ระดับท่านรัฐมนตรีนะฮะแล้ว
มากๆใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านผู้ช่วยท่านที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยได้เดินทางไปจังหวัดต่างๆด้วยถือว่าเป็นโอกาสอันดีของผู้ใหญ่ของกระทรวงที่ได้ไปพบปะกับคนในจังหวัดในประเทศไทยนะครับทำให้งานของการทูตและงานของอาเซียนเนี่ยใกล้ตัวประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วย เล่าเลยครับส้มหวานนะฮะจากที่ทิ้งท้ายไว้ก่อนพักว่าเราเนี่ยได้ไปมีงานกิจกรรมในการเปิดห้องสมุดนะครับจะจังหวัดไหนมีความประทับใจอะไรหรือว่าเล่าให้ฟังก่อนว่ากิจกรรมในแต่ละวันที่เราไปเนี่ยมีอะไรบ้าง ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทราบ
ค่ะ ก็คือในกิจกรรมที่เราไปค่ะเราก็จะมีการไปเปิดห้องสมุดแต่ละโรงเรียนนะคะ
ครับ
แล้วก็ นอกจากนั้นเราก็เหมือนได้ไปเยี่ยมชมน้องๆว่า น้องๆให้ความเหมือนไปแอบดูด้วย
อืม
เหมือนว่า
<laughs> ไม่ให้รู้ตัวเหรอ
recheck นิดนึงว่าน้องใช่แบบว่าน้องๆให้ความสนใจยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เข้าใจว่าโรงเรียนเนี่ยเขาก็จัด
เขาก็จะ
เขา
จัด
นะ
จะ
เต็มเตรียม
จัดเต็ม
เตรียมอย่าง
แล้ว
คือต้องขอบคุณผ่านช่องทางนี้ด้วยนะครับว่าโรงเรียนต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก
ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมากนะ
มากๆค่ะทำให้แบบพวกเราทุกครั้งที่ไปพิธีเปิดโรงเรียนคืออบอุ่นทุกครั้งกลับมานี่คือมีแต่ความชื่นใจที่ว่า
ครับผม ครับผม อ่า
ได้เห็นน้องๆให้ความสนใจกับห้องสมุด
มีกำลังใจในการทำงานต่อไป่
ใช แล้วน้องๆดูมีความสุขที่ได้รับห้องสมุด
ครับผม
มีได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรา ได้จัดเตรียมไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
ได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับเด็กๆแล้วก็ชอบคำนี้มากคือติดอาวุธให้กับเด็กๆจริง
อ่าจะไปสู้รบกันต่อไป
ๆใช่
<laughs> อาวุธทางปัญญา
<laughs> ใช่
ติดอาวุธทาง
ที่
อาวุธทาง
ปัญญา
สำคัญนะฮะ
ปัญญาใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักนะอืม
ก็ เพื่อให้น้องๆทันกับยุคสมัยปัจจุบัน
ครับผม
ตัวหนังสือเนี่ยทุกครั้งที่เราทำแต่ละปีอะค่ะเราก็จะมีการอัปเดตให้เป็นปัจจุบันให้มีข้อมูลที่ทันสมัยเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อเด็กๆซึ่งเด็กๆก็ได้โชว์สิ่งเหล่านั้นที่เขาได้รับรู้อะค่ะ
ครับ อืม อืม
ให้เราได้เห็นโดยการที่อาจจะ แบบหนูขอบรรยายหน่อยนะคะคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้องๆก็จะมีการโชว์การแสดงให้เราเห็น
อืมอืม ครับ เออเนี่ย
น่ารักมาก
อยากให้เห็นภาพนิดหนึ่งว่าพอเราไปถึงคณะเราเออเคยส้มอะเคยไปกับท่านรัฐมนตรีด้วยไหม
เคยค่ะ
เคยทีมงานส้มหวานได้ไป
อ๋อ ครับผมแล้วก็เป็นยังไงบ้างคณะเราใหญ่ไหมเวลาเราไปเราไปหลายคนหรือว่า
ไม่
มี
ไม่เยอะมากค่ะเราอยากจะให้ช่วงนั้นช่วงโควิดด้วยเราก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ
อืม ครับ
มาตรการต่างๆเราก็
ในการป้องกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโควิด
ใช่เราก็จะ ไปคณะน้อย
แต่ว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมาก็ยังมีเห็นรายการของโรงเรียนเนี่ยก็ยังมีการเปิดห้องสมุดอยู่ใช่ไหมครับ
อ่ามีบางโรงเรียนค่ะบางโรงเรียนก็ถูกชะลอไปบ้างแต่ว่าเอาตอนนี้เราก็ไล่ไปทำพิธีเปิดครบหมดแล้วค่ะ
ครับ อืม ในช่วงที่เราติด
ติดโควิด
โควิด
ๆใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราติดโควิดติดสถานการณ์
ในช่วงที่เรา อ่า
โควิด
โควิดทำให้เราไม่สามารถเดินทางได้
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนที่เราไปเยี่ยมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราได้เดินทางสักทีนะครับแล้วก็อั้นมานานในแง่ของการไปเปิดห้องสมุดนะน้องๆจะได้ใช้ห้องสมุด
ใช่
ไปรับเขาต้อนรับยังไงคือคนไปน้อยกว่าคนรับแน่นอนคนรับนี่แทบจะทั้งโรงเรียนทั้ง
อ่าแน่นอน
ค่ะ
จังหวัดนะ
ก็จะมีผู้ใหญ่ของแต่ละจังหวัดแล้วก็ท่านผอค่ะเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมการแสดงต้อนรับ
ครับ อืม
คณะที่เดินทางไปนะคะก็
ครับ
น้องๆก็จะมีการแสดงน่ารักๆเกี่ยวกับอาเซียนบ้างหรือว่าเป็นการเล่นดนตรีไทยการแสดง
ในท้องถิ่น
ใช
เป็นการแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่น
่
อ๋อ
ใช่ค่ะมีการ
ค่ะ
เอากิจกรรมแต่ละชมรมของโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแสดงให้ทางคณะได้ชม
อืม อืม
แล้วก็
แล้วก็แน่นอนเกี่ยวข้องกับอาเซียนด้วย
เกี่ยวข้องกับอาเซียนด้วย
นะฮะบางทีก็จะมีการ เขาเรียกว่าแสดงเชิงวัฒนธรรม
ใช่
ที่เขาอาจจะไปศึกษามาเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนต่างๆ
อ่า
ใช่มีการแต่งตัวด้วยชุดประจำชาติแต่ละประเทศในอาเซียนน่ารักมากค่ะ
นะ อืม
แล้วก็
ครับ
ตัวทางเราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆเล่นด้วย ก็จะมีพี่ๆไปดูแลแล้วก็ทำกิจกรรมกับน้องโดยการที่เป็นเกมเกี่ยวกับ
อ่า
ภาษาอังกฤษอย่างเช่น Word Scramble ก็คืออาจจะมีเป็นศัพท์เกี่ยวกับอาเซียนหรือว่าเป็นรูปภาพจิ๊กซอว์ที่เป็น
อืม ครับ
เหตุการณ์สำคัญในอาเซียนให้น้องๆได้แบบลองเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกิจกรรมแล้วก็มีสื่อประชาสัมพันธ์ให้น้องๆเพื่อให้น้องๆ
ครับ อืม
เออ ได้ใช้ประโยชน์ในการเรียน
ในส่วนของเราที่ในฐานะที่เราไปเหมือนกับเราเป็นแขกนะเขาคอยต้อนรับเนี่ยเราได้รับความประทับใจกลับมาเนี่ยยังไงเนี่ยเวลาเราจัดโครงการหรือไปเยี่ยมเขาเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้เขาประทับใจเช่นกัน
ใช่
นะฮะให้เขารู้สึกว่าเอ้ยห้องสมุดเนี่ยมาเปิดเนี่ยวันนั้นจำได้เลยพี่สมหวานเนี่ยมาถามคำถามนี้หนูจำได้อะไรแบบเนี้ยนะคือมันเป็นความประทับใจที่มันจะอยู่กับเขาไปค่อนข้างจะ
อืม
ทำให้เขารู้สึกดีกับเรื่องของงานอาเซียนด้วยนะครับ
แล้วนอกจากเราไปทำพิธีเปิดเนี่ยเราอยากจะสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับห้องสมุด
อา ฮะ
เหมือนได้แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความ ต่าง
แลกเปลี่ยนความเห็น
ครับผม
ใช่ความ
อืม
ค่ะ
เห็น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าจังหวัดต่างๆเนี่ยมีแนวคิดมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนเหมือนมีอินพุตเข้ามาให้เราด้วยเพื่อที่เราเนี่ยในฐานะเป็นส่วนกลางที่จะดูภาพรวมนะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมโยง
ใช่ค่ะ
นะฮะที่บอกว่าเครือข่ายเนี่ยสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติก็มีหน้าที่นั้นด้วยนะในการเสริมสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนโดยเฉพาะในแง่ของการศึกษา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่ประทับใจมากที่สุดเลยคือต้องขออนุญาตยกตัวอย่างก็คือโรงเรียนเป็นโรงเรียนอนุบาลเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
อืม
ที่ยโสธร
ครับผม
ประทับใจมากๆคือ ผู้บริหารของโรงเรียนแล้วก็น้องๆเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับอาเซียนมากๆแล้วก็ใช้ประโยชน์จากอุปกรณ์ที่เราให้เนี่ย
ครับ อืม
ในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วเขาก็ไปผสมผสานแบบบูรณาการทางด้านการศึกษาให้เข้ากับการเรียนการสอนของโรงเรียน
ครับ อืม
โดยการที่บางทีเขาก็อาจจะจัดกิจกรรมนำหนังสืออาเซียนของเราอะค่ะไปอ่านให้น้องๆอนุบาลหรือน้องๆชั้นประถมฟังโดยยุวบรรณารักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีกิจกรรม
อ๋อ
น่ารักมาก
ยุวะนะคะ
ก็คือรุ่นพี่ไปสอนรุ่นน้องแต่เป็นยุวบรรณารักษ์โดยใช้หนังสือจาก
อ่าน ใช่โดยใช้หนังสือ ใช่ค่ะ
จาก
อาเซียนของ
ห้องสมุดอาเซียน
ห้องสมุดอาเซียนใช่
เราใช่แล้วก็จะมีการจัดโดยที่แต่ละชั้นจะเข้ามาใช้ห้องสมุดวันไหนวันไหนบ้างคือใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
อย่างเต็มที่เลย
คือ
มาก
อย่างเงี้ยเห็นประโยชน์เป็นรูปธรรมและชัดเจน
ๆค่ะ
นะครับและจับต้องได้เลย
ใช่
แล้วเราก็ชื่นใจเนอะพอเห็นอะไรแบบนี้นะครับ
ชื่นใจ ค่ะ
ไปด้วยนะคราวหน้า
<laughs> ได้เลยค่ะ
จะจัดอีกเมื่อไหร่อ่ะ
ปีหน้าแน่นอนมี
ปีหน้า
นะ
แน่นอน
แน่นอนเราเซตแล้ว
เออ ให้ผอตัวน้อยๆคนนี้ไปด้วยแล้วคนหนึ่งขอที่นิดนึง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆนะครับถ้ายังไง
ได้เลยค่ะ
อาจจะประชาสัมพันธ์นะครับแจ้งว่าเราจะไปที่ไหนเผื่อว่ามี แฟนรายการเราคืออาเซียน
อยู่ในพื้นที่พอดี
อยู่ในพื้นที่นะฮะอยากจะมาร่วมกันแล้วก็น้องๆที่โรงเรียนต่างๆก็อาจจะดูรายการนี้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเรื่องของห้องสมุดอาเซียนน่าจะพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ใช่
นะครับมีทิ้งท้ายใช่ไหมครับเข็ม
อ๋อขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทิ้งท้ายนิดนึงค่ะ
เพราะว่างานของสำนักงานเลขานุการกรมเนี่ยก็คือเรื่องของ Public Diplomacy นะครับเรื่องของการที่ให้การทูตเนี่ยเป็นการทูตสาธารณะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานประชาสัมพันธ์ของเราก็สำคัญเช่นกันใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะก็คือตอนนี้นะคะFacebook
ครับผม
ของกรมอาเซียนนะคะก็จะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับอาเซียน ทั้งการประชุมในกรอบต่างๆนะคะแล้วก็บทบาทของเราในอาเซียนด้วยซึ่งมีข้อมูลที่มีประโยชน์มากมาย
ครับ อืม
สำหรับ audience ในหลายๆรูปแบบนะคะทั้งน้องๆนักเรียนน้องๆนักศึกษาแล้วก็
อืม
นักวิชาการต่างๆนะคะแล้วก็สรุปทำเป็นอินโฟกราฟิกให้นะให้ดูง่ายๆนะคะ
ให้ดูง่ายๆ นะ
แล้วก็จะ
น่าสนใจด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับการประชุมต่างๆนะคะ
อืม
ก็ ช่วยมาติดตาม
<laughs> อยากจะทำให้งาน
<laughs> Facebook ของ
กด
อาเซียนเนี่
เรา
ไลค์กดแชร์
ยมันเข้าถึงได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดูน่าสนใจอ่ะจริงๆคือมันก็
ค่ะ
ยากเหมือนกันนะว่างานประชุมอย่างเงี้ย
อืม
นะพี่ไปประชุมกันเถอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเกี่ยวยังไงนะครับเข้าใจว่าทางเขมกับทีมงานเนี่ยแน่นอนต้องพยายามที่จะคิดแล้วก็ดูว่าสื่อที่เราจะประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงให้คนที่เข้ามาชมเข้ามาอ่านเนี่ย
เข้าใจง่ายๆค่ะ
มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนด้วยต้องขอขอบคุณเขมและทีมงานด้วยนะครับในเรื่องของอาเซียนเรายังคงจะต้องดำเนินงานต่อไปในส่วนของนักการทูตอย่างเรานะครับแต่ว่าผมขอย้ำอีกทีนะครับผ่านช่องทางของรายการเราคืออาเซียนว่าเรื่องของความตระหนักรู้ก็ดีความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนก็ดีเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญและงานที่เป็นภารกิจหลัก ของสำนักเลขาธิการอาเซียนแห่งชาติคือกรมอาเซียนนี่เองนะครับงั้นวันนี้เรามีแขกรับเชิญผู้น่ารัก2คนจากสำนักงานเลขานุการกรมที่ดูแลงานเรื่องนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญน้องเข็ม
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
แล้วก็น้อง
ะ
ค่ะ
ส้มหวานนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการเราคืออาเซียนก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการเราคืออาเซียนในสัปดาห์หน้าติดตามชมนะครับว่าจะมีเรื่องที่น่าสนใจอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างวันนี้ผมน้องเขมและน้องส้มหวานขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ